สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของรหัสผ่าน บัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำการ ดูรหัสผ่านในส่วนของ Google ที่ มือถือนะครับที่ใช้ในส่วนของ Android กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Play Store กันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ไปที่ส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ตามที่ลูกศรชี้แล้วก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันเลยนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่ 4 กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของแท็บอยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างๆสุดนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันโลดครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เป็น Google กันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิก Google กันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบจะให้เราทำการยืนยันตัวตนการเป็นเจ้าของมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสผ่าน ล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของ รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเราก็จะเห็นส่วนของ username กับ password กันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ password รหัสผ่านจะยังดูไม่ได้นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของรูปดวงตานะครับ ที่อยู่ด้านหลังรหัสผ่านนะครับ ที่เป็นตรงจุดๆๆนะครับ ก็ทำการคลิกดวงตาเพื่อดูรหัสผ่านกันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงในส่วนของรหัสผ่านขึ้นมากันนะครับ เราก็สามารถที่จะนำในส่วนของรหัสผ่านอันนี้นะครับไปใช้งานกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการดูรหัสผ่านบัญชี Google นะครับสำหรับมือถือที่ใช้ Android นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ